มีคนเขียนมาในคลิปอันหนึ่งของผมบอกว่า เยอะ ไลฟ์โค้ชกะโหลกกะลา คุณเคยมีประสบการณ์ไหมครับที่ว่าโดนด่าอย่างไม่เป็นธรรม จริงๆแล้วเนี่ยถ้าคุณอยู่ในโลกโซเชียลเหมือนผมเยอะๆนะแล้วก็ทำคอนเทนต์อะไรเยอะๆแบบนี้นะครับแน่นอนก็ต้องมีคนเข้าใจผิดหรือมีใครที่หลงเข้ามาแล้วก็คอมเมนต์อะไรลบๆนะครับนี่เป็นเรื่องปกติแล้วก็ทำใจไว้เลยแล้วผมก็พยายามให้ตัวเองหลุด flow หรือว่าเสียอารมณ์อะไรกับเรื่องแบบนี้นะครับมันเป็นเรื่องสำคัญมาก ทำไมเพราะว่าทุกคนคุณเห็นแว่นต่างๆเหล่านี้ไหม ทุกคนมองผ่านแว่นตัวเองหมดยกตัวอย่าง มีคนเขียนมาในคลิปอันหนึ่งของผมบอกว่า เยอะ ไลฟ์โค้ชกะโหลกกะลา แต่จริงๆแล้วในคอมเมนต์ที่อย่างอื่นเนี่ย ก็หลายเป็นร้อยที่ แสดงความขอบคุณมาที่ให้ความรู้ดีๆอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่าในหัวของผม โอเคนะมีวินาที 2-3 วิที่แบบ <coughs> รู้สึก ไม่รู้จักพูดดีๆกันเลยวะอุตส่าห์ให้ความรู้ดีๆละ ฉันไม่ใช่ไลฟ์โค้ชนะเว้ยอะไรเงี้ยในหัวสมองเข้ามาแบบนี้ละแต่ว่า เริ่มกลับมาคิดเรื่องทฤษฎีหรือว่าปรัชญาของแว่นตา เรื่องนี้เป็นจริงแล้วเป็นผมเคยฟังน่าจะเป็นหลวงตาท่านหนึ่งอ่ะเขาเปรียบเทียบให้ฟัง ว่าทุกคนมองผ่านแว่นตัวเองหมดแต่จริงๆแล้วเนี่ยปรัชญาตะวันตกก็พูดเรื่องนี้เหมือนกันว่ามนุษย์ทุกคนตัดสินคนอื่น ด้วย ประสบการณ์ตัวเอง ด้วยความรู้เก่าๆของตัวเองซึ่ง ถูกบ้างไม่ถูกบ้างแล้วก็บางทีไม่เที่ยงธรรม ฉะนั้นเนี่ยดีที่สุดเลยเรา ไม่ต้องตัดสินคนอื่นนั่นคือข้อหนึ่ง ข้อสองคือเวลาคนอื่นตัดสินเราตั้งสติก่อนอย่าเพิ่งให้เสียอารมณ์อะไรทั้งสิ้น ให้เข้าใจก่อนว่า เขาอาจจะ มี ประสบการณ์อีกแบบหนึ่ง คนที่วิจารณ์ผมทันทีว่าเฮ้ยไอ้ไลฟ์โค้ชกะโหลกกะลา เขาอาจจะไม่เคยเลยที่อ่านประวัติของผมที่ ไปฝ่าฟันเป็น conductor อยู่ที่เมืองนอกประสบความสำเร็จทำชื่อเสียงให้ประเทศเขาไม่เคยคิดเรื่องนี้เขาอาจจะเป็นคนอายุน้อยที่เห็นดราม่าเรื่องไลฟ์โค้ชแล้วก็สรุปว่าคนที่ทำแบบนี้ก็คือไลฟ์โค้ชหมดเลยไม่รู้จะพูดยังไงไม่รู้จะแบบว่าอธิบายคนคนนี้ คำสอนแบบนี้ว่าอะไรนะครับเพราะมันไม่มีสอนในโรงเรียนถ้าผมสอนเรื่องอะไรน่าเบื่อน่าเบื่ออาจจะโอเคว่า นะเขาเคยมีโปรแกรมของเขาว่าอันนี้คล้ายๆกับที่เขาเคยเรียนในโรงเรียนอันนี้โอเคได้แต่ถ้าอะไรที่มาสอนปรัชญาชีวิตที่ใช้ได้จริงๆเขาไม่เคยเห็นในโรงเรียนเขาในโปรแกรมในหัวของเขาไม่มีก็เลยบอกไอ้นี่คือไลฟ์โค้ชกะโหลกกะลาเมื่อเราเข้าใจสิ่งนี้ว่า เขามองผ่านแว่นของเขาประสบการณ์ของเขาเราก็โทษให้เขาไปไม่ต้องคิดต่อ แล้วก็ เราก็ไปละล้างของเราต่อสนใจแต่เป้าหมายชีวิตของเราแล้วก็มีเมตตากับมนุษย์ได้ทุกคนเพราะทุกคน กำลังมองผ่านแว่นของเขาตัดสินคนอื่นตามแว่นของเขาเอง มันทำให้เราสบายใจมากขึ้นเราเป็นคนมีความเมตตามากขึ้นมีความสุขมากขึ้น นี่คือ สิ่งที่อยากจะฝากทุกคนไว้นะครับนี่เป็นสัจธรรม ที่ใช้ได้ตลอดชีวิต จากบัณฑิตผู้ไม่ใช่ไลฟ์โค้ช บ๊ายบาย <laughs>